بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่ให้เราทุกคนได้มี โอกาสมาถึงตรงนี้ให้เรามีลมหายใจมาถึงตรงนี้นะครับให้ได้มาละหมาดตะเราะเวห์ร่วมกัน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสั่งใช้ให้เราตักวาให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวเท่านั้น ดังนั้นเราจะต้องสร้างความยำเกรงต่อพระองค์ให้เกิดให้เกิดขึ้นในหัวใจของเราให้ได้ โดยการที่เรานั้นจะต้องศึกษาแสวงหาความรู้ในเรื่องราวของบทบัญญัติศาสนา โดยการปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเรานั้นจะต้องพยายามให้ถึงที่สุดนะครับที่จะต้องปฏิบัติมันทำอิบาดะห์ทุกอย่างให้อยู่ในแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็คือจะต้องไม่ทำบิดอะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับมีหะดีษหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อินนะฮะลาลอินนัลฮะลาลบัยยินวะอินนัลฮารามบัยยินวะบัยนะมาอุมูรุนมุชตะบิฮาตลายะอ์ละมุฮุนนะกะซีรุนมินันนาส ฟะมันอิตตะกัชชุบฮาติฟะกัดอิสตับรอะลิดีนิฮิวะอิรฎิฮิวะมันวะกะอะฟิชุบฮาตวะกะอะฟิลฮาราม กะรออียรอาฮาวลัลฮิมายุชิกุอันยัรตะฟีฮ์อะลาวะอินนะลิกุลลิมะลิกินฮิมาอะลาวะอินนะฮิมัลลอฮิมะฮาริมุฮุอะลาวะอินนะฟิลญะซะดิมุดกะตันอิซาศอละฮัศศอละฮัลญะซะดิกุลลุฮุอะลาวะอิซาฟะซะดัตฟะซะดัลญะซะดิกุลลุฮุอะลาวะฮิยะกัลบ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อินนัลฮะลาละอินนัลฮะลาละบัยยินแท้จริงสิ่งที่อนุมัตินั้นมันก็ชัดเจน นั่นก็คือ สิ่งที่ฮาลาลนั้นเป็นสิ่งที่บทบัญญัติศาสนานั้นกำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอนุมัติ เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้เช่นการบริโภคการบริโภคพืชพันธุ์ต่างๆการทำงานที่สุจริตการค้าขาย การที่เรานั้นทำกุรบานทำอิกิกอฮ์ซึ่งใครก็ตาม ที่ทำสิ่งถ้าที่ทำสิ่งฮาลาลเหล่านี้นั้นเขาก็จะได้รับความปลอดภัยจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่เขานั้นจะต้องถูกลงโทษ และเขาก็จะไม่ถูกตำหนิในสังคมอีกด้วย วะอินนัลฮารามะบัยยิน และสิ่งที่ฮารอมนั้นมันก็ชัดเจนเช่นกัน นั่นก็คือสิ่งที่ฮารอมนั้นเป็นสิ่งที่บทบัญญัติตามศาสนานั้น เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นทรงสั่งห้าม เช่นทำการทำชิริกการทำบิดอะห์การทำซินาการลักขโมย ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์นั้นต้องห้าม ซึ่งใครก็ตามที่หลงไปทำสิ่งที่ฮารอมเหล่านี้เขาก็จะต้องได้รับโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกทั้งเขาก็ยังถูกสังคมนั้นเกลียดชังอีกด้วย วะบัยนะมาอุมูรุนมุชตะบิฮาต และระหว่างมันทั้งสองเนี่ยคือสิ่งที่คลุมเครือ ลายะอะละมุฮุนนะกะซีรุนมินันนาสซึ่งคนส่วนมากนี่ไม่รู้ นั่นก็คือมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คนจำนวนมากเนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่คลุมเครือแต่ก็มีคนจำนวนมากเช่นกันที่รู้ว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คลุมเครือ ฟะมันิตตะกะชุบฮาติ ดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ระวัดระมัดระวังตัวเองเนี่ยจากสิ่งที่คลุมเครือได้ ฟะกอดอิสตะบะรอะลิดีนิฮิวะอิรดิ เขานั้นก็ได้ให้ศาสนาและเกียรติของเขานั้น ใสสะอาดปลอดจากมลพิษ นั่นก็หมายความว่า เมื่อใดก็ตามที่มีการยืนยันว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คลุมเครือไม่ชัดเจน ว่ามันจะฮาลาลหรือว่ามันจะฮารอม เมื่อเราเจอสภาวะดังกล่าวนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้เรานั้นออกห่างจากมันไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งคลุมเครือเหล่านี้ เพราะมันจะทำให้ศาสนาของเรานั้น เพราะเพราะว่าเมื่อเราออกจากสิ่งนี้ปุ๊บมันก็จะทำให้ศาสนาของเรานั้นใสสะอาด ทำให้เราได้รับความปลอดภัยจากการถูกลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และมันก็ยังทำให้ และมันก็จะยังรักษาเกียรติยศและชื่อเสียงของเราเพราะว่าเราก็จะไม่ถูกตำหนิจากผู้คนในสังคมอีกด้วย วะมันวะกะอะฟิชุบฮาต และใครก็ตามที่ตกอยู่ในสิ่งที่คลุมเครือนั้นวะกะอะฟิลฮารอมก็เสมือนกับว่าเขานั้นตกอยู่ในสิ่งที่ฮารอม นั่นก็หมายความว่าการทำสิ่งคลุมเครือนั้นมันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามหรือไม่ก็มันอาจนำพาไปเรามันอาจจะนำพาเราไปสู่ทางที่ผิดได้ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเมื่อมาถึงตรงนี้อัลลอฮ์ เมื่อมาถึงตรงนี้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เปรียบเทียบ ได้เปรียบเทียบตัวอย่างว่ากัรรออียรอาฮาวลัลฮิมายูชิกุอันยรตะอาฟี เปรียบดังคนเลี้ยงสัตว์อยู่รอบๆเขตห่วงห้าม ก็คือเขานั้นปล่อยสัตว์ของเขาให้กินอยู่ในทุ่งหญ้าของเขาแต่รอบๆทุ่งหญ้าของเขานั้นเป็นเขตที่ห่วงห้ามสัตว์ของเขานั้นมันอาจจะเล็ดลอดออกไปข้างนอกได้ นั่นก็หมายความว่าการที่เราไปยุ่งเสียการที่เราไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่คลุมเครือเนี่ย ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันมีโอกาสสูงที่มันจะทำนำพาเราไปสู่สิ่งที่ต้องห้าม เพราะการที่เราเวียนอยู่รอบๆเรื่องของสิ่งคลุมเครือนั้นมันก็เป็นการยากที่เรานั้นจะออกจากสิ่งนั้น ดังนั้นเราจะต้องระมัดระวังตัวเราและพยายามปกป้องตัวเราไม่ให้ไปยุ่งกับสิ่งที่คลุมเครือนั้น เพราะเพราะมันจะทำให้เรานั้นปลอดภัย จากการล่วงละเมิดบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และรอซูลกล่าวอีกว่าอะลาวะอินนะลิกุลลิมะลิกิลฮิมา พึงทราบเถิดว่ากษัตริย์ทุกคนนั้น ย่อมมีเขตห่วงห้ามอะลาวะอินนะฮิมัลลอฮิมะฮาริมุฮู และพึงทราบเถิดว่าแท้จริงเขตห่วงห้ามของอัลลอฮ์คือสิ่งที่พระองค์นั้นทรงห้ามเอาไว้ นั่นก็คือให้เราได้ตระหนักว่า เรานั้นควรระมัดควรระมัดระวังตัวเราไม่ให้ไปลุกล้ำเขตห่วงห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นมะลิกผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ให้เราได้นั้นได้ปกป้องตัวเราจากการล่วงละเมิดบทบัญญัติทางศาสนา อะลาวะอินนะฟิลญะซดิมุดกะตันอิซาศอละฮัศศอละฮัลญะซดีกุลลุฮู พึงทราบเถิดว่าในร่างกายเราเนี่ย มีก้อนเนื้ออยู่ก้อนหนึ่งเป็นก้อนเนื้อก้อนเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก เมื่อมันดีร่างกายทั้งหมดของมันก็จะดีตามไปด้วยวะอิซาฟะซะดัตฟะซะดัลญะซดีกุลลุฮูแต่หากก้อนเนื้อชิ้นเนี้ยก้อนเนื้อชิ้นเล็กๆชิ้นนี้เนี่ยมันเสียร่างกายทั้งหมดของเรามันก็จะเสียตามไปด้วยอะลาวะฮิยัลกัลบ พึงทราบเถิดว่า ชิ้นเนื้อก้อนเนี่ยคือหัวใจ นั่นก็หมายความว่าหัวใจของเราเนี่ย เป็นตัวควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆหากเรานั้นมีหัวใจที่ดีมันก็จะพา เราไปทำแต่สิ่งที่ดีๆและหากหัวใจของเรานั้นมันไม่ดีมีจิตใจที่ไม่ดีมันก็จะพาเราไปทำสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นให้เรายึดมั่นต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวซึ่งมันจะทำให้เรานั้นไม่ล่วงไม่ล่วงละเมิดเขตห่วงห้ามของอัลลอฮฺและไม่ถูกลงโทษอีกด้วย พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ จากหะดีษข้างต้นที่ผมได้กล่าวไป ทำให้เรานั้นได้ทราบว่า ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานั้นเราจะพบทุกๆสิ่งที่เราพบเห็นในชีวิตจะแบ่งออกเป็นสามประเภท ประเภทแรกก็คือสิ่งที่ฮาลาลสิ่งที่บทบัญญัติตามศาสนานั้นอนุญาตให้ทำได้ และอย่างที่สองคือ สิ่งที่ฮารอม สิ่งที่ฮารอมนั้นคือสิ่งที่บทบัญญัติตามศาสนานั้นห้ามไม่ทำอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงห้ามไว้ แล้วประเภทที่สามคือมุชตะบิฮาตสิ่งที่คลุมเครือ สิ่งที่คลุมเครือเนี่ยเป็นสิ่งซึ่งเป็นซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนอ่ะเห็นต่างกันบางคนก็เห็นว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ฮาลาลและบางคนก็เห็นว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ฮารอม ซึ่งในยุคปัจจุบันเราจะพบเรื่องราวของสิ่งที่คลุมเครือเนี่ยหลายๆเรื่อง ซึ่งหลายๆเรื่องก็เป็นเรื่องที่อุลามะนั้นมีการขัดแย้งกัน บางส่วนก็เห็นว่าสิ่งนี้มันเป็นฮาลาล และบางส่วนก็เห็นว่ามันฮารอม ซึ่งตอนนี้ก็ ก็ไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ซึ่ง ยกตัวอย่างเช่น เรื่องบิตคอยน์หรือเรื่องอะไรต่างๆที่ยังหาข้อสรุปไม่ได้ดังนั้นเมื่อเราพบสภาวะอย่างนี้ก็สมควรยิ่งที่เรานั้นจะต้องเป็นคนอาวามเป็นคนธรรมดาและเรานั้นจะต้องรอผู้รู้มามาชี้แจงประเด็นนี้ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ สุดท้ายนี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ให้เราเป็นผู้ที่ใฝ่ เป็นให้เรานั้นเป็นผู้ที่ใฝ่ศึกษาหาความรู้ในบทบัญญัติของศาสนา ให้เรานั้น มีใจในบทมีความเข้าใจในบทบัญญัติศาสนาของพระองค์และทั้งยืนหยัดบน บนบทบัญญัติศาสนาของพระองค์โปรดให้เรานั้นออกห่างจากสิ่งที่คลุมเครือ สิ่งที่ทำให้เรานั้นเอะใจว่ามันจะฮาลาลหรือมันจะฮารอมหรือไม่และขอให้หัวใจของเรานั้นเป็นหัวใจที่อิคลาสต่ออัลลอฮ์ เป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์และให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ และขอต่ออัลลอฮ์นะครับ ให้เรานั้นมีชีวิตจนจบรอมฎอนนี้ได้มีชีวิตในรอมฎอนถัดไปและขอให้เราทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มี มีกำลังที่จะทำประกอบอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ได้ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์